คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ บอกวิธีการบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณ ที่น่าจะเป็นเหมาะที่สุดจะบอกว่าดีที่สุดนั้นผมไม่กล้ารับปาก แต่ว่าเอาเป็นท่านมาติดตามดูแล้วผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับว่า มันมีเหตุ นะฮะแล้วพอฟังแล้วท่านก็จะอึ้งนะครับ มีประมาณเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับผม อยู่กับอาจารย์นนท์ เอ้าบอกนิดนึงว่า ผมฝัน ความฝันไม่ใช่เรื่องจริง นะครับแต่ผมเป็นคนที่เล่าและเหมือนจริงมาก ลองฟังนะครับคุณจะได้ไม่ปรามาสในความฝันของผม มีเช้าวันหนึ่ง อาจารย์นนท์เขากับผมก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บ อาจารย์นนท์ก็เดินมาบอกกับผมนะครับด้วยสีหน้าที่ ดูเหมือนแกก็จะตกใจเล็กน้อยนะครับ แกบอกว่าหนิง วันนี้ หนิงมีเคราะห์ เคราะห์ร้ายอย่างมาก เคราะห์ร้ายนี้ ส่งผลถึงชีวิต วันนี้หนิงอย่าออกไปไหน ห้ามออกไปไหนสิ้นเพราะมีเกณฑ์ อุบัติเหตุทางรถ ซึ่งซึ่งผมผมผมกลัวนะผมตกใจผมกลัวเพราะว่า ทุกคนก็รู้นะว่าอาจารย์นนท์พูดอะไรแล้วเนี่ย คือมันมันเป๊ะทุกทุกคำเลยนะมันไม่ใช่ทุกเรื่องนะทุกคำนะแล้วผมแกพูดกับผมพูดตายมันเรื่องใหญ่ ไม่กล้าออกไปไหนเลย ไม่กล้าออกไปไหนเลย นะจนกระทั่งมันสายๆแล้วมันจะเที่ยงมันหิว เราก็คิดว่าเดี๋ยวเราขับรถออกไป ไปที่หน้าปากซอยแค่นั้นนะแล้วเป็นบ้านนอกอยู่ที่ราชบุรีมันมันไม่มันเป็น ทางแทบจะเรียกว่าทางเกวียนแต่มันไม่ใช่ทางเกวียนนะก็คือแบบเปรียบเทียบว่ามันไม่มีคนไม่ค่อยมีคนผ่าน นะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงจะมีรถผ่านสักสามคันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง กดว่าโอเคเอาเป็นว่า เออมันมี มันหิวแล้วก็ผมก็เลย วิ่งไปขับรถไปซื้อกับข้าวที่ตลาด ที่อยู่ปากซอยซึ่งไม่ไกลนะห่างกันประมาณสามกิโลสี่กิโลแต่ว่ามันเป็นทางบ้านนอก ทีนี้ เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอก ก็ปรากฏว่า ขากลับก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ มันผ่านแยกเล็กๆธรรมดานี่เลย ทางวัวเดิน ปรากฏว่าไง ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ามา ผมน่ะเบรกทัน ผมเบรกทันเพราะผมขับช้ามากเพราะกลัวด้วยไง มอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงขับขับมาแล้วก็ ผมเบรกทันผู้หญิงอ่ะเขามาหยุดกึกตรงรถผมพอดี แทบจะไม่ได้ชนด้วยซ้ำแต่มาหยุดหยุดกึกแล้วเหมือนแกเหมือนแกเบรกไม่อยู่ไงไม่รู้ฮะ แล้ว อ่าแกก็หงายไป หงายไปที่หน้ารถเลย แกตกใจอย่างนั้นนะพอหงายไปปุ๊บ เราก็เอ๊ะทำไมแกไม่ลุกขึ้นมาสักทีก็เลย วิ่งลงไปดูก็ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนี้ชักตาค้างเลย เราผมก็ตกใจบอกว่านนท์ช่วยเขาขึ้นมาทีมันร้อนด้วย เอาเขาอุ้มเขาขึ้นมาแล้วก็ประคองเขาไปอยู่ริมใต้ต้นไม้ต้นหูกวางนะฮะ แล้ว แล้วผมก็ ปฐมพยาบาล เสร็จแล้วก็พาเขานั่งรถไป เข้าไปไปส่งที่โรงพยาบาลที่จังหวัดราชบุรี โดยที่ ก็โทรบอกแฟนเขาผมจำไม่ได้ว่าเอาเบอร์เอาคงเอาเบอร์โทรไปจากกระเป๋าตังค์เข้ามาโทรบอกแฟนเขา แล้ว แฟนเขาก็มา ซึ่งในระหว่างนั้นน่ะ หัวแก ผมต้องบอกเลยว่าผมก็เช็คดูที่หัวแก หัวแกปูดมันมันปูดมันแบบลูกเทนนิสเลยอ่ะมัน มันต้องบอกมันลูกเทนนิสมันใหญ่มากมันตกใจตาตายไหมว่าแกบอกว่าแกจะอ้วก อาเจียนแกจะอาเจียนแกพอปวดหัวแล้วแกจะอาเจียนเรารู้แล้วนี่มันมีเอฟเฟกต์ไปถึงสมองแล้วนะ ก็กลัวนะครับ คราวนี้ก็ส่งโรงพยาบาล เสร็จแล้วก็คอยเที่ยวไป คราวนี้ อันนี้มัน ผมเนี่ยเล่าข้ามจุดสำคัญ เนื้อหาเล่าเพลิน คือ ตอนที่ แกผมกำลังปฐมพยาบาลอยู่ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์นนท์ก็ ก็แยกไปยืนต่างหากผมก็เอ๊ะกับผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรแต่แกเข้าไปยืนอยู่นั่น ไม่รู้แกทำอะไรตอนนั้นก็คือเราเราก็พยายามช่วยกันเต็มที่นะฮะเพื่อจะยื้อชีวิตแกไว้ ทีนี้ ผมเองตอนนั้นยังไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรมากมายแต่เห็นแกชักตาค้างแล้วเราตกใจด้วยอาการนั้น นะฮะแล้ว อาจารย์นนท์เนี่ยไปยืนนิ่งอยู่แป๊บหนึ่ง นะอึดสักแป๊บเดียวอ่ะ แกก็เดินกลับมาหาผม แล้วบอกว่าหนิง เราต้องแก้บน หนิงต้องแก้บน เมื่อกี้นนท์ขึ้นไปหาท่านท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ขึ้นไปแล้วท่านก็ สงเคราะห์นะครับนนท์ขอให้ท่านช่วย เพราะฉะนั้นท่านท้าวเวสสุวรรณมีบุญคุณกับผมมากนะ อย่าลืมนะครับผมเล่าความฝันเดี๋ยวคุณ ว่า มาปรามาสไม่เอาเดี๋ยวติดกรรม อันนี้ อาจารย์นนท์บอกว่าหนิงท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย คือนนท์นนท์จะบนท่าน จะบน ท่านพูดว่าไงท่านบอกว่า เราไม่ปรารถนาจะสัญญาอะไรกับใครอีกแล้ว นะครับ ไอ้ตรงตรงคำนี้มันทำให้เราเข้าใจ ว่าท่านเนี่ยเป็นพระอริยะแล้วนะครับ ท่านไม่ปรารถนาจะให้เราเนี่ยไป บนอะไรกับท่านและเผื่อไปด้วยว่าบอกทุกคนเลยนะเนี่ยแหละคือ point ถ้าท่านจะขอท่านขอ ท่านไม่ต้องไปสัญญาอะไรกับท่าน แต่คราวนี้ล่ะเอาถึงเคสผมแล้วเป็นยังไงแต่ท่านพูดประโยคเดียวเป็นประโยคแก้เคล็ดพลิกทุกสิ่งทุกอย่างเลย นั่นก็ท่านบอกอาจารย์นนท์เลยนะท่านบอกว่า ถึงคราวผู้หญิงคนนี้ถึงคราวต้องเสียชีวิตนะ นะแล้ว ท่านพูดประโยคสำคัญคือ เราชอบบายศรี เราชอบบายศรี ซึ่งตรงนี้คือคีย์เลยว่า ผมก็เลยว่างั้นผมจัดให้ ขออย่างเดียวว่าขอให้ผู้หญิงคนนี้รอดชีวิต ท่านก็ช่วยเลย ผมผมนะพูดออกไปแล้วว่าผมจะถวายบายศรีท่านหนึ่งคู่ นะครับ แล้วก็ผมก็พาเธอไปส่งโรงพยาบาลระหว่างนั้นก็ช่วยประถมช่วยกันดูแล ซึ่งอาการเธอก็แย่ไปถึงโรงพยาบาล หมอ คือ อาการ มันวิกฤตนะฮะ เธออาจเสียชีวิตได้เพราะว่ามีเลือดคั่งในสมอง เกิดจากการที่เธอเสียหลักและเธอหงายหลังลงไปพอหงายหลังไปหัวเธอไปกระแทกกับถนนอย่างแรง นั่นคือที่มา ซึ่งโอกาสรอดน้อยมากน้อยมากแต่ท่านช่วยไว้ครับทำให้ ผ่านไปสามวันเธอกลับมารู้สึกตัวและเธอก็ เธอ happy กับผมกับอาจารย์นนท์นะครับเธอบอกว่าเธอเห็นหน้าเงยมองหน้ามองตาแล้วบอกว่า เธอรู้สึกดีกับเราสองคนมากโดยที่บอกไม่ถูกเราก็รู้สึกดีกับเธอเธอไม่โกรธไม่อะไรจริงๆเราก็ไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่ว่ามันมาจ๊ะกันตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้ชนหรอกนะครับ ก็เรียกว่าเธอเสียหลักยังไงก็แล้วแต่มันก็คืออุบัติเหตุนะฮะ ผมก็รับผิดชอบโดยการดูแลรักษาเธอไป แล้วก็ ที่สุดแล้วผ่านไปสามวัน อยู่ๆว่า เลือดที่พบอยู่ในสมองมันหายไปจากหลังจากเอ็กซเรย์ครั้งถัดมา ซึ่งงงมาก คือเคสนี้ยังไงก็ตายแต่เธอรอดชีวิตหลังจากนั้นตั้งพอตอนนั้นนะผมก็ไปซื้อบายศรีมาแล้วก็ผมก็ทำพิธีบูชาขอ ถวายบายศรีให้แก่ท่านท้าวเวสสุวรรณขอให้ทุกท่านจำสิ่งนี้ไว้ แต่ที่จริงแล้วผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งว่า ก่อนหน้านั้นอีก ก่อนที่อาจารย์นนท์จะมาบอกผม กลางคืนนะฮะ อาจารย์นนท์ อาจารย์นนท์ฝัน แต่ว่าตอนนี้เวลามันจะหมด แต่เป็นความฝันเกี่ยวกับผมนั่นแหละแล้วก็มาบอกตอนเช้าว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเอาละเอาเป็นว่า ผมบอกเคล็ดลับไปแล้วนะอย่าพยายามบ่น ถ้าคุณจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตาม คุณถวายเลยครับกับท้าวเวสสุวรรณต้องเป็นบายศรีครับ